เป็นอัตโนมัติ
อ่า
เสร็จไปอีกแล้วกับเมนู
ใช้ได้นะ ไม่เร็วเลย
เค้กกล้วยหอมบราวนี่คัพเค้กดู
เอาไปเด็กข้างล่างกัน
โซดาพุงจะแตกแล้วแต่ก็ไม่หวั่น มาชิมกัน แมวเดี๋ยวให้แนนซี่ชิมเพราะโซดาชิมไปแล้วอยากให้ชิมโดนตรงกล้วยข้างล่างมากๆค่ะทุกคนเห็นไหม
นี่ อีกเดียวนะเขาเทปไอ้คราวต่อไปที่ทำเองที่บ้านเนี่ยคือต้องใส่กล้วยข้างล่างเยอะๆหน่อย
อุ้ยมันเลิศตรงกล้วยโซดาว่ามันเหมือนมัน ฉ่ำๆอ่ะ
โอเค
เป็นไงแนนซี่
อืมอืม
มา
รับ
เลิศมาก
เคลียร์
โอเคเคลียร์คิว
เหลือเสือ
แนนซี่ก็พุงจะแตกเหมือนโซดา
อันนี้ออกไปเลย
รับตอนจบ
เพราะว่าโซดากินอะไรแนนซี่ก็กินด้วยชิมด้วยกันเพราะณจุดนี้เราอยู่ด้วยกัน
รับความจบจบละ
โอเคเดี๋ยวเราจัดรายการต่อแนนซี่ไปชิม
อันนี้นี่เอาไปให้ใครก็ได้ข้างล่าง
นอกรอบ
เดี๋ยวเอาไปสักอันเลยแล้วกันถอดปลั๊กออกแล้วหยิบไปเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์
ส่วนตัวนี้เราวางตัวนี้ไว้คุณแค่นี้พอ เรากินกันต่อแล้วตรงนี้นะในตอนปิดท้ายรายการเราจะกินกันอยู่
ช้อนช้อนช้อน ช้อนมาช้อนเล็กฉันมา
เราเลยได้กินเลย
ชอบมากตอนกิน นี่คือตัวตนช้อนเล็กมาแนนซี่
เค้กอ่ะช่องเล็กไป
ฉันก็ไม่สนใจกินเหมือนกัน
มา
กำลังจะฟินนะ
นี่
แนนซี่กินเค้กกล้วยหอมตอนนี้นะคะรสชาติแบบว่า เนี่ย
แต่ถ้าจับไม่กินจับไม่กิน
แบบนี้ใช่ไหม
กล้วยหอมกินไปหมดแล้วเหลือแต่แบบว่าเป็นเค้กเป็นช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
เดี๋ยว เราจับ
อือหือ
มาอันนี้
เราก็ยังฟินเลย
เราก็เรายังกินกันอยู่
โอเคไปพอละ
นะคะเสียงไว้ก่อนค่ะ